สวัสดีครับ PrePlay นะครับ พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับมือถือจาก POCO ที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มในปี 2025 กับเจ้าตัว POCO C71 ที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับงบ 1,990 บาท จากราคาเต็มคือ 2,490 บาทนะครับ ตัวที่ 2 คือเจ้าตัว POCO M7 Pro 5G กับมือที่พีซื้อมาคือ 4,990 บาท จากราคาเต็มคือ 6,990 บาทนะครับ ตัวที่ 3 คือเจ้าตัว POCO นะครับผม 7 5G ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 5,990 บาท จากราคาเต็มคือ 7,990 บาทนะครับ สเปคทั้ง 3 ตัวกับเรทราคาบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อทั้ง 3 ตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปหรือที่ตะกร้าสินค้า มาดูว่าแต่ละตัวหลังจากพี่ทำการใช้งานมาเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าเป็นอย่างไรครับ มาดูก่อนว่าตัว body ของเจ้าตัว POCO C71 ครับ ดีไซน์มีความสวยงาม ถือว่า Xiaomi ทำตัวนี้ออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ พร้อมด้วย CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ กับตัว Unisoc T7250 Octa Core ผมตัวนี้นะ ซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่าให้มาเพียงพอมาก กล้องหลัง support ในการถ่ายที่ 32 ล้านมี AI Camera กล้องหน้าตัวนี้ 8 ล้าน หน้าจอให้มาใหญ่จริงครับ 6.88 นิ้ว กับหน้าจอ 120 เฮิรตซ์ให้เรามาแล้วก็หน้าจอสู้แสงก็ถือว่า touch ดีกับตัว Android 15 ถือว่าใช้งานมาตัวนี้ Perfect มากครับ บอกเลยว่าใครหามือที่งบไม่เกิน 2,000 บอกเลยว่า POCO ให้พีนะสับพีนะใช้งานมาถือว่าสุดยอดมาก มีรูหูฟัง 3.5 มีพอร์ต Type C รองรับในการ fast charge สูงถึง 15 วัตต์ตัวนี้ แล้วก็แบตให้มา 5,200 มิลลิแอมป์ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ เล่นเกมก็ถือว่าสบายหายห่วงปรับกลางๆต่ำก็ถือว่าเพียงพอ หน้าจอถือว่า touch ดีมาก อันนี้ขอชื่นชมในการ touch หน้าจอที่ Xiaomi ทำ ROM ตัวนี้ออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ นี่กล้องก็ดี body ก็สวยทุกอย่างคือ perfect มากกับงบ 1,990 บาทนะครับ มาดูเจ้าตัว POCO M7 Pro 5G ครับ กับมือถือที่ดีไซน์บอกเลยว่าเก็บ detail ของตัวมือถือออกมาได้อย่างสุดจริงครับ แล้วก็โมเดลกล้องให้มาเป็นโมเดลกล้องที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย ดีไซน์กับฝาหลังเข้ากันได้อย่างลงตัวจริงครับ นี่ความสวยงามครับ บอกเลยว่าสวยงามจริงครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพีชอบมากกับการดีไซน์ที่บอกเลยว่าตัวโมเดลกล้องให้ตัวเลนส์ของ Sony IMX นะครับผมตัวนี้ 882 ซึ่งมีความคมชัด 50 ล้าน แล้วก็สามารถมีการสั่นที่ OIS ด้วยผมถือว่าจัดเต็มจริงสำหรับตัวกล้องนะครับ นี่ให้มาลำโพงคู่ Dolby Atmos มี IR หรือว่ามี Remote Control พร้อมกับตัวหน้าจอบอกเลยว่าสีสันดีมาก หน้าจอ AMOLED นะครับผมตัวนี้นะครับ สู้แสง 2,100 นิน ให้เรามาจัดเต็มจริงครับนี่ touch ดีมากอันนี้ขอชื่นชมในการ touch ของเจ้าตัว POCO M7 Pro 5G Xiaomi ถือว่าทำตัวนี้ออกมาได้อย่าง Perfect ตัวผมใช้ตัว Android 15 หรือว่า Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน3.0 กับตัวนี้ RAM 8 GB บวกเพิ่ม8 GB นะครับผมกับความจุ 256 GB สปีก็ถือว่าเพียงพอ แรมเนี่ยสามารถเพิ่มได้เป็น4 GB 6 GB ก็ได้หรือว่า8 GB กับ CPU Dimensity นะผม 7025 Ultra นะผม Octa Core ความเร็ว 2.5 GHz ถือว่าให้มาจัดเต็มมากกับงบเรท 4,990 บาทแถมใส่ซิมโทรออกได้ด้วยนะครับ ถือว่าให้เรามาเพียงพอสามารถค้นแอปได้ สามารถแบ่งหน้าจอได้ ขอบจอมีความบางในการให้ในการกดบอกเลยว่าให้มาดีมาก กล้องหน้า 20 ล้านหลังจากพีใช้งานมา perfect จริงครับ ตัว body ก็สวยทุกอย่างคือ perfect มาก ขอบจอเนี่ยผมให้มาถือว่า บอกเลยว่าบางจริงครับ ขอชื่นชมเลยสับพีนะ เล่นเกมสับตัว Dimensity 7025 ROV ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ เกม Free Fire ปรับสูงสุดสบายผม เกม Genshin Impact กลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอนะผมเกม PUBG gyro ดีมาก ซึ่งบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ เรื่องกล้องก็ถือว่าให้มาดีพอสมควรหลังจากพีไปสัมผัสตัวกล้องมา skin tone ในการถ่ายรูป ถือว่าตัวนี้ทำออกมา work มากครับ สีสันดีมากบอกเลยว่าเก็บ contrast ของภาพแล้วก็ในการถ่ายวิดีโอในการเก็บสี ถือว่าเจ้าตัว POCO M7 Pro 5G ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับเมื่อผมตัวที่ 3 คือเจ้าตัว POCO นะครับผม X7 5G กับมือที่พี่รู้สึกว่าดีไซน์ด้านหลังมีความสวยงามในการวางตำแหน่งในการจัดตำแหน่งคุ้มมากนะกับงบ 5,990 บาท ตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมากครับ กับดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบครับ เก็บ detail ของตัว body ได้อย่างลงตัวจริงครับ นี่ลำโพง 1 ตัวลำโพง 2 ตัวนะผมเป็นลำโพงแบบตัว Dolby Atmos มีรีโมทคอนโทรลหรือว่า IR ไม่ให้เราเพียบพร้อม ถือว่าสับพีนะเพียงพอจริงครับ นี่มีความลื่นไหลในการกดในการ touch จริง Netflix ก็ support เป็น L1 มีฟังก์ชันของตัวเกมเทอร์โบมาให้เราด้วยนะครับ ถือว่าใครหาสเปคให้มาจัดเต็มกับ CPU ที่มีความเร็วความแรงพี่รู้สึกว่าตัวนี้ให้เรามาดีจริงครับผมกับ CPU ที่แบบว่าของค่าย MediaTek Dimensity 730 Ultra กับแรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกกับความจุ 256 กิกซึ่งพีก็ใช้งานมารู้สึกว่าตัวนี้ใช้งานได้อย่าง work มากครับ แล้วก็ support เป็น Wi-Fi 6 ด้วยผมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าให้เรามาเพียงพอ support 4 Wi-Fi 5 ก็ถือว่าโอเคนะครับผมตัวนี้นะ นี่มีความลื่นไหลหน้าจอก็ถือว่าสู้แสงได้ดีพอสมควรผมตัวนี้นะครับ ปรับหน้าจออัตรา refresh สูงสุดถึง 120 Hz ครับ กับหน้าจอความคมชัด 1.5K ให้เรามาจัดเต็มมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ แล้วก็สามารถทำการสแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอได้แบบเดียวกับเจ้าตัว POCO M7 Pro 5G สามารถทำการปลดล็อกที่หน้าจอได้ ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ ซึ่งพีก็ใช้งานในการปลดล็อกมา ก็ถือว่าทั้งคู่ CPU ให้มาแรงจริงครับ แล้วก็กล้องหลังเลนส์ของ Sony IMX 882 ครับ มีกันสั่น OIS ถ่าย 4K ได้เช่นกัน ผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาดีจริงครับ นี่อันนี้ 1080p นะ นี่ 1080 อันนี้ 4K นะครับ ผมในการถ่าย ถือว่ากล้องหน้า 20 ล้านคุณภาพก็ถือว่าให้เรามาเกินค่าตัวจริงครับ หลังจากที่พีสัมผัสมารู้สึกว่ามือถือที่ใช้งานได้ง่าย skin tone ของกล้องก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมตัวนี้นะ นี่ perfect มากครับ เอาตรงๆนะ กล้องดีจริงครับ กับเจ้าตัวนี้หลังจากพีใช้งานมา รู้สึกว่าเป็นมือที่ perfect มากครับ นี่ เอาตรงนะคือใช้มาทั้ง 3 ตัวนี้ หน้าจอในการ touch กับ refresh 120 Hz ครับ บอกเลยว่ามันมีความ smooth ในการปัดไปปัดมาผมแบบนี้เลย นี่ครับ คือแบบ POCO นะทำมือถือในปีนี้ออกมาได้อย่าง perfect ตั้งแต่รุ่นพี่มันนะ เจ้าตัว POCO นะครับผม F7 ล่าสุดเปิดตัวกับราคา 11,490 บาทพี่จะขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อให้ผมบอกเลยว่าคือสเปคให้มาจัดเต็มจริงนะ อันนี้ราคา rate 2,000 นะครับ อันนี้ rate 5,000 อันนี้ราคา 6,000 ครับ คือให้มาบอกเลยว่า touch ดีจริงครับผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าเฮ้ยถ้าเราถ่ายรูปไปมันจะเป็นไงบ้างสำหรับมือถือที่แตกต่างกันนะครับ นี่พี่ก็ขอเข้ากล้องเลยนะครับผมทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ขอถ่ายที่น้องเล็กสุดครับ POCO C71 ครับ นี่พี่ก็กดถ่ายผม พี่จะขอถ่ายที่ความคมชัดที่เป็น 50 ล้านนะครับ ให้มันเท่ากันไปเลยนี่ครับ เอาตรงนะ ดูดีมากเลยอ่ะ โห คือแบบกล้องดูดีอ่ะ อันนี้ขอชื่นชมมาผม นี่พี่ก็ถ่าย 50 ล้านนะครับ นี่ แล้วพี่ก็จะขอถ่ายกล้องหน้าไปด้วยนะครับผมว่ากล้องหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้คือกล้องหน้านะครับผม ปึ๊บ โอ้เฮ้ยเอาตรงๆนะ คือโอเคมากเลยครับผมตัว สีสันถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ กดง่ายดีอะทัดดีอะนะผมสำหรับพีนะรู้สึกว่าให้มาสีสันก็ถือว่าดีพอสมควรสำหรับเรื่องกล้องนะผมเดี๋ยวผมหน้าจอบอกเลยว่าสีสันเอาตรงนะ เฮ้ยกล้องดีอ่ะ อันนี้ขอชื่นชมตัวกล้องครับ ตัว C71 ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect คุ้มมากกับงบ 1,990 บาทผม เจ้าตัวนี้ครับ M7 Pro 5G ก็ถือว่าเก็บสีเก็บแสงด้านหลังออกมา ถือว่า perfect เช่นกันครับ อันนี้คือเจ้าตัวนี่ครับ POCO นะครับผมตัว X7 5G สีออกมากล้องหลังกล้องหลัง 50 กล้องหน้า 20 ล้าน ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ นี่ อันนี้เลนส์ของ Sony IMX 882 นะครับ ถือว่าทำตัวเลนส์ของ Sony สีสันทั้งคู่ถือว่าสูสีกันจริงครับ นี่อันนี้คือ รูปภาพนะครับ นี่อันนี้คือสีสันนะครับผม ก็จะมานี้นะครับ ถือว่าให้มาดีนะ สีอ่ะ เฮ้ยเอาตรงๆนะสีของหน้าจอคือว่าดูสบายตาทั้ง 3 ตัวแล้วทำการแบบใช้งานมาที่รู้สึกว่าคุ้มนะกับค่าตัวที่เราได้มาครับผมทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ นี่ ถือว่าโอเคมากผมเอาตรงนะ มันดูดีมากผมตัวทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ นี่ ก็มีความ smooth ครับ ทุกอย่างคือ perfect ครับลำโพงเนาะถ้าลำโพงจริงถ้าเปรียบเทียบนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเสียงลำโพง 1 ตัวก็ถือว่าใช้งานได้ผมสับพีแต่ลำโพง 2 ตัว Dolby Atmos ก็ถือว่าเสียงมีความกระหึ่มเกินค่าตัวของเจ้าตัว 2 นี้เนาะผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือความไหลลื่นครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมาก็ทั้ง 2 นี้สามารถแบ่งหน้าจอได้ 2 นี้ไม่สามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ก็ถือว่าโอเคผมกับงบ 1,000 ส่วนตัวนะ POCO C71 ยังไงก็มีความคุ้มค่าโคตรๆเพราะว่าคุ้มมากใช้งานดีจริง CPU แรงจริงครับ หน้าจอก็ทัชดีจริง ถ้าใครมองหามือของ POCO หรือว่า Xiaomi ที่รอมดีบอกเลยว่าทั้งสองนี้ตอบโจทย์มาก หลังจากพี่ใช้งานมารู้สึกว่า happy กับการใช้งานจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อทั้ง 3 ตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ